ได้ละ
สวัสดีครับแฟนเพจคณะธรรมทูตแห่งมารีนิรมนทุกท่านครับ วันนี้พระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกา เราจะเห็นได้ว่า แม่พระและนักบุญโยเซฟนั้นทำตามประเพณีของชาวยิว คือนำองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นไปที่พระวิหาร มากไปกว่านั้นคำทุกอย่างที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ก็เป็นจริง เราจะเห็นได้ว่าประกาศกอันนา และท่านผู้เฒ่าซีมิโอนนั้นปรากฏในพระวรสารในวันนี้ หมายความว่าอะไร ทั้งสองท่านนี้ที่เขียนไว้ในพระวรสาร เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างท่านประกาศกจะได้เห็นก่อนที่ท่านนั้นจะเสียชีวิตลงพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ เราท้อแท้ใจเราสิ้นหวังหรือเปล่า สิ้นหวังที่จะรอคอยองค์พระเยซูคริสต์เจ้า สิ้นหวังที่จะทำความดีไหมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ อยากให้เราเรียนรู้ชีวิตของท่านประกาศกอันนาและท่านผู้เฒ่าซีมิโอนที่รอคอยและรับใช้องค์พระเยซูคริสต์เจ้าทั้งวันทั้งคืน ขอให้วันนี้เป็นวันที่สดใสและเป็นวันที่ใหม่อยู่เสมอสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอพระอวยพรพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ